เหรียญที่ผมประกาศรับซื้อสูงสุดราคาเหรียญละ 5,000 บาท ก็จะเป็นรุ่นนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ของทางช่องด้วยนะครับ สำหรับเหรียญที่ผมประกาศรับซื้อสูงสุดราคาเหรียญละ 5,000 บาท ก็จะเป็นรุ่นนี้ครับ รับซื้ออยู่เหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ มีชื่อว่าเหรียญเทรดดอลลาร์นะครับ ซึ่งเหรียญเทรดดอลลาร์เนี่ยบางคนอาจจะเรียกว่าคนหิ้วล้อ บางคนอาจจะเรียกว่าคนถือหอก ก็ชื่อเดียวกันครับ รับซื้ออยู่เหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ มีเท่าไหร่เราก็รับซื้อนะครับ ในรูปนี้ ในวิดีโอนี้จะมีอยู่ประมาณ 17 เหรียญนะครับ ส่วนถ้าเป็นรุ่นนี้เขาเรียกว่าเหรียญหัวหนามนะครับ หัวมันจะเป็นหนามอย่างนี้ หรือเหรียญอินโดไชน่านะครับ หรือบางคนจะเรียกว่าเหรียญอินโดจีนของฝรั่งเศสนั่นเองนะครับ รุ่นนี้ไม่ได้แพงมากนะครับ รับซื้อแค่เหรียญละ 500 ถึง 1,500 บาทเองนะครับ รุ่นนี้ไม่ได้แพง เพราะว่าเขาไม่นิยมเท่ากับเหรียญเทรดดอลลาร์เมื่อกี้นะครับ แล้วก็รุ่นนี้จะเป็นเหรียญเอ็ดเวิร์ดรุ่นใหญ่ครับ ขนาดเท่ากันเลยครับ น้ำหนักประมาณ 27 กรัมครับ รุ่นนี้จะผลิตอยู่ 2 ปีก็คือ 1903 กับ 04 รับซื้ออยู่เหรียญละ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ เดี๋ยวจะมีอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่นเล็กครับ หน้าตาเหมือนกันเลยครับ แต่ว่าจะเล็กกว่านิดนึงนะครับ รุ่นเล็กจะผลิตอยู่ 3 ปีก็คือ 1907 08 และก็ 09 นะครับ ปีมันจะอยู่ตรงนี้ครับ ไอ้ตรงหัวแม่มือผมเนี่ยเราดูตรงนี้นะครับ หรือไม่ก็ถ้าวัดขนาดก็วัดได้เลยครับ มันจะเล็กกว่านี้ น้ำหนักประมาณ 20 กรัม แต่ถ้ารุ่นใหญ่อันนี้ 27 กรัมนะครับ รุ่นเล็กรับซื้ออยู่เหรียญละ 500 ถึง 1,500 บาทเองนะครับ อย่าไปสับสนกับรุ่นใหญ่นะ รุ่นใหญ่ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ เหรียญพวกเนื้อเงินแบบนี้นะครับ ผมฝากตลอดเลยว่าห้ามขัด ห้ามล้าง ห้ามเช็ด แม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ดนะครับ ไม่งั้นราคาจะตกครับ เพราะอะไรครับ เวลาเราไปขัดเนี่ย เหรียญมันจะมีรอย พอมีรอยเนี่ยทำให้ราคาตกทันทีเลยครับ ไม่เหมือนกับเหรียญนี้สมมุตินะครับ เหรียญนี้มันแววๆ อย่างนี้ก็คือมาจากการเก่าเก็บนะครับ ไม่ใช่ว่าจากการล้างมานะครับ ถ้าล้างเนี่ยมันจะไม่ค่อยแววครับ มันจะเป็นสีอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่ง คนที่เล่นอยู่เขาจะดูออกครับ มือใหม่อาจจะไม่ทราบเขาดูตรงไหนนะครับ อันนี้ก็ต้องศึกษากันนะครับ อันนี้มาจากผิวเดิมๆ แบบนี้นะครับ อย่าไปล้างนะครับ ถ้าล้างราคาตกทันทีเลยนะครับ แล้วก็ที่ฝากตลอดเช่นเดียวกันก็คือ ถ้าจะมาขายร้านผมเนี่ยนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ ทั้งสิ้นครับ ไม่ต้องมีค่าใบรับรอง ไม่ต้องมีค่าใบประกันสินค้า ไม่ต้องมีค่าใบเซอร์อะไรใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ ส่งรูปฟรี ตีราคาฟรี ซื้อบอกซื้อ ไม่ซื้อก็บอกไม่ซื้อ ตรงไปตรงมานะครับ พวกที่จะเป็นมิจฉาชีพเนี่ย เขาจะตีราคาพวกนี้เหรียญละหมื่น เหรียญละแสนนะครับ เขาตีราคาสูงๆ เพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะหลอกให้เราโอนค่าใบรับรองของเขาเนี่ย 500 ถึง 1,000 บาท อันนี้แล้วแต่ความสามารถของเขานะครับ ส่วนใครมีอะไรอีกที่อยากจะมาขายร้านผม หรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับเหรียญอื่นๆ ที่รับซื้อนะครับ เช่น เหรียญเทรดดอลลาร์นะครับ หรือว่าเหรียญ $1 หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญหิ้วล้อ หรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ผมมีแยกเป็น EP EP นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเขาเรียกว่าเหรียญนกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับ ของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนามของประเทศฝรั่งเศส หรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญอินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนักครับ ประมาณ 300 ถึง 500 บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญหยวนซื่อไข่นะครับ เหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญเอ็ดเวิร์ดนะครับ เอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมี 2 รุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก 27 กรัม จะผลิตแค่ 2 ปีก็คือปี 1903 และ 1904 เราดูตรงนี้นะฮะ 03 กับ 04 ส่วนรุ่นเล็กจะมี 3 ปีก็คือปี 1907 1908 และ 1909 นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับ เหรียญสเปนเนี่ยอายุ 200 กว่าปี แต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ 500 ถึง 1,500 บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอส อันนี้ก็ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆ เช่น คาร์ลอส 3 คาร์ลอส 4 พวกนี้ ราคาสตาร์ทอยู่ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆ อย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ ประมาณ 100 ถึง 200 บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับเหรียญต่างประเทศนะฮะ ต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัยรัชกาลที่ 8 นะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังค์รูเนื้อเงินลายกนกนะครับ สตังค์รูเนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญ 20 สตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะ 20 สตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่ 3 ราคาก็คือ 50 และ 20 50 และ 20 ที่มีราคาก็คือเฉพาะ 20 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญร.7นะครับ ก็คือช้างใหญ่นะฮะ คือรุ่นนี้เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่ 2 ราคาก็คือ 25 และ 50 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่ 6 นะครับ จะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพตนะครับ ต่อไปมาดูของร.5นะครับร.5 เช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรสและมีรสมีรสเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่ 120 จนถึง 126 ต่อไปมาดูช้างในพานของร.5นะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของร.4ร.4จะคล้ายๆกับร.5เลยนะครับ จะต่างกันที่จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดูพดด้วงนะครับพดด้วง จบไปแล้วสำหรับเหรียญเนื้อเงินนะฮะ นี่คือตัวอย่างนะ ต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่ 9 หน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่เหรียญ 20 บาท 3 รอบของร.9นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญ 50 บาทพศลต่อไปมาดูเหรียญ 50 บาทวาระ100 ปีพิพิธภัณฑ์นะครับ เป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่าเหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่ 150 บาทขึ้นไปนะครับ เราดูตรงนี้นะฮะ 150 บาท อันนี้ก็วาระ 150 บาทนะครับ ส่วนนี้คือวาระ 200 บาทนะครับ เราดูตรงนี้นะฮะ วาระ 200 บาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระ 600 บาทนะครับ อันนี้ก็ 600 บาทนะครับ อันนี้ก็ 600 บาทนะครับ
ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ 0848906320 หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ID Line Ronnie A9 เรามาชมตัวอย่างแบงก์อื่นๆ ที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วน ร.9 จำง่ายๆ ที่มีราคาหน่อยนะครับ ก็คือจะเป็นเลขแดง คือเลข 1 2 3 จะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆ ท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ